น่าจะกันไม่ทันนะ กดป้อมรัวๆเลยมัน ลบสกิลหนึ่งผมด้วยนะ โอ้พลิกยัดผมด้วย เอาดี เฮ้ย จะเปิดผมเหรอสวนครับผมเฮ้ยยานมา ออกมาก่อนนะครับเรา ยิงอยู่ข้างหลังครับ ลงไปหนึ่ง ลงไปสอง อีกตัว โอเคครับผม GG ครับ ครับสวัสดีครับ อยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม Overlord 19 ดาวนะครับ Stuart ยืนเล่นนะครับผม ตานี่เราเจอใครบ้างเนี่ย โอ้โห ใบเม็ดสมนะ ซานิดเม็ดฟ้าครับ ต้นไม้เม็ดม่วง โอ้โห 3 เม็ดครับผม โซโล่มานะเนี่ย โชคดีจัดครับ ชอบมากไงเล่นกับเม็ดเนี่ยแบบ มันเล่นแบบเหมือนรู้จัก ตัวละครดีอะครับ ไปครับลุย รูนกับไอเทมพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ต้นเกมนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะ
แล้วก็ชนเล่นกับเอลซูครับ
สู้กับศัตรู
ออกดาบมากดหน่อยละกัน วัดเชิงกันหน่อย ถ้ามันสู้ไม่แม่นก็ชิวครับเรา ถ้ามันสู้แม่นก็แบบเป็นงานยากเลยนะ โดนนะ ผมเปิดก่อนโดนด้วย ไม่มีไรครับผม มันครับผม ต้นเกมไม่มีไรครับ เล่นล่าง อาจจะนัวกันมังกรนะ ผมขอเวลซีก่อนละกันครับ แบบตัวเนี่ยมันต้องการเวลครับ เสียอันตีนะ เอลซู ไม่มีอันตีไฟมังกรนะ โอ้โห มันเอาเลือดผมเยอะจัด เหยียบ สกิลหนึ่งครับผม เทคนิคก็แบบจะคอมโบเลยกะ เฮ้ย เดี๋ยวจะโดนนะผมตอนเนี้ย กดตีธรรมดาก่อนนะครับผม ค่อยกดอันตีนะ มันจะกดสกิลหนึ่งได้อัตโนมัติเลยแบบ ไปแบบเร็วๆเลยครับ เร็วจนลิ้นผมพันเลยเนี่ย มันจะแบบไม่นั่งในนี้นะครับ มันจะปล่อยไปเลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูไหม แบบเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ผมเห็นหลายคนเล่น Stuart แบบผิดนะ แบบผมเป็นเมนแครี่แบบคัดตามากเลยตาใดที่ไม่ได้หยิบ แครี่ <laughs> ซับเกือบแล้วกันครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
น่าจะกันไม่ทันนะ ผมจะเอาคนครับผม โอ้โห อันตีหนีเลย ลบสกิลผมเด้อ ฟิกยัดผมอีก โอ้โห ตึงว่ะ เสียป้อมไปครับเรา เอาป้อมเอาตอนไหนก็ได้นะครับผม เอาคนก่อน <laughs> พูดเข้าข้างตัวเองแล้วหนึ่ง โดนนั่นน่ะ เฮ้ย บังสวยนะ เลี่ยงระยะครับผม เจอตัวเนี้ย เหยียบ สกิลหนึ่งไม่โดน เอาดี ไม่โดนได้ไง เอาป้อมขึ้นครับ เรามีสกิล2มีพิกนะ เราต้องแบบกล้าครับผม กล้าเอาป้อมนะ ดูว่าเลียดมันจะมาไหม มันไม่มานะ มันโฟกัสต้นใหม่ ไม่มีอะไรครับผม รีเลือดต่อ แล้วก็มาเคลียร์ล่าง อยู่ไหนกันหมด ต้นไม้เม็ดม่วงโหดจริงครับ ต้องเล่นนะผม เนี่ย กดตีธรรมดาครับผม แล้วก็กดอันตีนะ แล้วก็ปล่อยสกิลหนึ่งไว้เลยครับ เป็นคอมโบเล็กๆน้อยๆครับผม
เคลียร์คลิปเลน Dark ที ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตีธรรมดาก่อนค่อยแปะนะครับ สกิลหนึ่งเราจะโหดมาก
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
จะบวกอย่างเดียวเลยตีเรา ไม่ใช่ตีเราดิ เม็ดครับ เม็ดม่วงกับเม็ดส้มเล่นนำกันนะ โดนเปิด นี่ครับ สกิลหนึ่งแปะ เนี่ย ก็แบบได้เรื่อยๆนะ แต่ไม่ได้แล้ว <laughs> คอมโบเดียวครับ ยี่ได้อยู่ เม็ดส้มมา ยังไง สแต็กมี ล่มไปหนึ่ง ล่มไปสอง โอ้โห จริงนะ เม็ดส้มโหดแบบนี้นี่เอง ผมแบบยังไม่ได้เวลาซับรองเท้าเลยนะ ผมเลยโดนแรดคอมโบครับ ผมซื้อตอนมากันป้อมล่าง <laughs> ไปโซโลคิวเอลซัว นี่ยก เอาดี หายเลยเลย ต้องรอถอยครับ แรดตัวเนี้ยมันขังนะ เล่นดีจัดเลย ธรรมดาครับ ดาวแบบเยอะนะผมว่า 19 ดาวกันเนี่ย ยังไงเนี่ย เลือกที่จะถอยนะผม ถ้ายืนอาจจะไม่ไหว มันเห็นโรลิออนกับซานิดโผล่หลังอะ มันใส่โลมเขาสุดเลยอะ เต็มแม็กเลย ออกเป็นตีไกลเลยกันนะครับผม เราจะแบบยืนอยู่หลังๆนะ แบบมีต้นไม้ค้ำให้นะ เกมไหนที่ซับเป็นโล่งก็แบบบางๆ แล้วก็ออกเป็นจอเขียวเลยครับ แต่ตอนเนี้ยนัวกันอีกแล้ว ปล่อยสกิลหนึ่งไป เฮ้ย โดนใครเนี่ย โดนมาลอส <laughs> ตั้งคอยเลยครับผม บักอันนั้นมันขี่รถมา หลอนจัดเลย โอเคครับ ลงไปซีนะ แบบนี้ก็ดันเวฟสิครับ โผล่แล้วหนึ่ง โอ้โห เม็ดส้มเอาสุด เก็บ4เหมือนจะชิวนะตาเนี่ย เม็ดแบกครับผม ใครเกิดเนี่ย พื้นเอาป้อมแล้วกันนะ ผมก็ค่อนข้างจะหิวดาวครับ ผมจะเป็นดาวที่20นะ ถ้าชนะตาเนี่ยนะ เนี่ยครับ แปะแล้วกันหนึ่งไป เนี่ยเจ็บหนักนะ จบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เจ้าบูบ เหมือนจะโดนไหล ไปเลยจ้า ไม่รอด โอ้ หนีสุดๆแล้ว ยังกลับไปสวนยานไหนอยู่นะ เพื่อนไม่ตีบ้านนะ โอ้โห ตีได้ไง เลือดแบบ10 10 <laughs> เลือดประมาณ10 กำลังเหยียบ50คอ คอเดียวอะ ถึงไหมเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย จะตีได้ไงอะ แรดก็แบบดูเวฟอยู่นะ ผมฟื้นกันไปเองแหละ นวดกันอีกแหละ สนิทล่มมาแหละ ฟรีไปก่อนครับเรา เดินใส่เลยนะ มั่นใจครับช็อตเนี่ย ล่มไป1 ล่มไป2 เดี๋ยวสู้ล่มอะไรอะ ไอ้ยมันถึกจังทุกคน เก็บมันตีไว้นะ เพื่อแลดเขาครับ อยู่ไหนอะ นี่ไง เก็บไว้ครับผม โอ้โห ขนาดออกถ้อยนะเฮ้ย เกินไปพี่ชาย ดัก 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 โอเค ไหนล่ะ มันชนนะ ต้นไม้คือไฟแดงเลย มันต้องหยุดนะครับ เอาดีจริงดี ได้เลยทุกคน เฮ้ย ได้ผมนะ แบบนี้ก็สวยดี รับอยู่นะเพื่อน ออกมาดีอะ ออกเถอะ เฮ้ย ยังจะเก็บสแต็ก ยังจะเล่นอีกครับผมต้นไม้ พี่ชายอันที่ก็ไม่มี เอาเล่นล่างละกัน เอาได้บู <laughs> บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ตัวเนี้ย
รวมตัว ถอย
เดี๋ยวเราจะทำตัวให้มันหิวไว้นะ เพราะว่าผมมีสกิล2มีพลิกนะ แรดก็ผมโดนสุดเดียวไม่น่าจะล้มนะ ผมมีทอย ทั้งมีทอยทั้งเกมมันตามอะครับ แต่มันแบบ อาจจะสกิลไปเคลียร์เวฟนะ เฮ้ย เปิดก่อนละกัน โอ้ย ออกมาละกันครับผม เฮ้ย มันช็อกไกลจังอะทุกคน ยิงอยู่นะ เอ้า เอลซูโดนนั่นน่ะ ปิดงานครับ ฟรี <laughs> โดนเอลซูนะเมื่อกี้ สกิลหนึ่งผม ปิดฉากมิดแจนครับ GG ครับผม พลิกหน่อยละกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับผม Stuart ยืนเล่นนะ ป้อมถ้ากันไม่ได้ก็ปล่อยนะครับผม เพราะว่าป้อมเอาตัวไหนก็ได้นะ สโลว์มากก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ที่ดาวที่20ของผมครับ ID รองนะครับผม ผมน่าจะพัก ID รองไปกด ID หลักแหละ เอาดีได้เอ็มด้วยอะ เพื่อนชงเยอะจัดครับ ต้นไม้แบบโหดมากเลย โหดแบบโหดเลย เม็ดเขาเล่นโหดจริงครับ อย่างที่ผมบอกต้นเกมนะ แบบเขารู้ตัวละครดีครับว่าต้องเล่นยังไงเล่นตอนไหนนะ เนี่ย เฮ้ย ยานก็เม็ดฝ่านี่ว่า เอลซูเม็ดเขียว สเตปได้อยู่นะ เอลซู ถ้าผมเป็นแครี่ตัวอื่นอาจจะล่มอะ เม็ดสมที่แท้ทูครับ เม็ดฝ่าแล้วก็โหดนะ โหดทุกตัวครับ แต่ Stuart ครับเกมเนี่ย <laughs> เฮ้ย แล้วนี่อ่อนแบบจะดึงผมไปด้วยเหรอ ไม่เอา ไม่เอา อยากกดโซโล่อะทุกคน ไปแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ไว้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับ เจอกัน